บ้านปาแดปาลัส มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม คนในหมู่บ้านให้ความสำคัญในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 บ้านปาแดปาลัสได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขยะของหมู่บ้าน โดยบ้านปาแดปาลัสได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทำให้ผู้นำในชุมชน ที่เข้าร่วมโครงการร่วมกันขับเคลื่อนหมู่บ้านตามแนวทางโก่งธนูโมเดล โดยรณรงค์ให้ทุกหลังคาเรือนมีการคัดแยกขยะ บริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี สร้างความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการขยะเปียก นำเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพใส่แปลงผัก การผลิตน้ำหมักจากขยะอินทรีย์ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากเศษผักและเศษอาหาร ซึ่งได้จากตลาดสดที่อยู่ใกล้ชุมชน เริ่มแรกในพื้นที่หมู่บ้านปาแดปาลัสผ่านโครงการบริหารจัดการขยะในกิจกรรม คัดแยกขยะในชุมชน ขยะแลกบุญ และรณรงค์ให้แต่ละบ้านมีถังขยะแบบมีฝาปิด เพื่อจัดทำปุ๋ยหมักในครัวเรือน ทั้งนี้ได้ร่วมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะร่วมกับอบต.ปากู เพื่อลดปริมาณขยะและเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน ทั้งนี้ยังมีการสร้างพื้นที่สีเขียว โดยการปลูกต้นไม้ตลอดสองข้างทางภายในหมู่บ้าน ปรับภูมิทัศน์ภายในชุมชนสู่การเป็นอีโคซิตี้ที่ยั่งยืนต่อไป ความสำเร็จของบ้านปาแดปาลัส คือ มีครัวเรือนปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิดไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว และหลังจากได้ขับเคลื่อนหมู่บ้านตามแนวทางโก่งธนูโมเดล คนในหมู่บ้านเกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติ มีแนวทางในการดำเนินการจัดการขยะในพื้นที่ มีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่ สามารถเป็นแบบอย่างในการคัดแยกขยะจากต้นทาง และเป็นต้นแบบในการขยายผล เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่หมู่บ้าน หรือพื้นที่อื่นๆต่อไป